ก็อภิรักษ์ครับเราเล่นไป 13 นาทีแล้วดูว่าจะใช้ลูกทำชิ่งเข้าทำใน Open Play สวยๆได้ไหม เพราะว่าเรามาเอามาเอกนิตมาทิมบิวมาแล้ว ศิวกรอยู่ข้างในลบ นิดเดียวอ้าว โอ้ บาบอไม่ได้ครับไม่เป็นไรเอาใหม่โอ้โหดูภาพช้าดูภาพช้า โอ้โหผมนี่ใส่สกอร์รอไปแล้วอ่ะ เสียดายไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลย ใส่สกอร์รอไปแล้วใส่สกอร์รอไปแล้ว เจ้าตัวยังเสียดายเลยครับ ก็ จังหวะเฮ้ยตายแล้วจังหวะโต้กลับ โอ้ตาย โอ้คนสุดท้ายจะโดนใบแดงไหมเนี่ย โอ้ใบแดงจริงด้วยช้อยเก็บฉากเลยกู อ๋อก็ต้องเปลี่ยนตัวเอาเอกนิตออกครับ เอากองหลังเข้าไปยืนแทนตอนนี้ก็จะเล่นเป็น 4-4-1 แล้วมั้งครับตอนนี้หลังก็ยังยืน3ได้อยู่จาก 5-4-1 ก็เป็น 4-4-1 ก็ทิ้งหน้าบิวไว้แล้วก็เอาเอกนิตออก ระวัง เอา จะไปเหลืองไหมเนี่ยเพราะว่ามันบอลมันหยุดไปแล้วอ่ะแล้วเราครองบอลแล้วอ่ะ ไม่รู้จะให้ใบเหลืองมันนี่ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ใบเหลืองไหมแต่ว่า ผู้เล่นของเราก็เข้าไปประท้วงอยู่ อ้าวบินวิ่งมาจากไหนวะเนี่ยโอ้อย่างนี้ไม่ควรทำนะครับปล่อยให้หน้าที่ของผู้ตัดสินไปเพราะว่า เขาจะเป็นคนตัดสินเองถ้าเราไปประท้วงหนักๆโดยที่ไม่ใช่ตัว กับอ้าวไอ้เฮียพูดยังไม่ทันขาดรันมาเลยไม่ใช่กัปตันทีมมาซวยเลย ช่างมันเถอะช่างมัน อ้าวมันวิ่งมาทำไมอ่ะโอ้จะโดน checking ใบแดงมะเนี่ย checking ใบแดงจริงด้วยซวยอีกแล้วมึง ถ้าบินโดนใบแดงก็ซวยอีกครับ ถ้าใบเหลืองทั้งคู่เราก็จะโดนใบแดงออกนะครับ แต่ถ้ากรรมการไม่ทำอะไรสักอย่างเลยก็จบแต่เราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาหัวไปโขกนะถ้าเกิดทางนู้นทิ้งตัวซวยดูว่าจะเป็นไง ทำกรอบสี่เหลี่ยม อ่ะไม่มีอะไรเล่นต่อได้ครับโชคดีไปครับ จังหวะบิลคองบอลได้ไหมเอาโดนเตะใบเหลืองไหม เตะจากด้านหลังนะครับ เหลืองไหม เหลืองจบ ดูเหมือนเราจะเปลี่ยนตัวนะครับสองคนก็เอาสุริยาออกครับ แล้วก็เอาโชจีฮุนออกครับ ก็เป็นลูกตั้งเตะของ บีจี ครับ เราก็ต้องระวังเพราะว่าสุมัญญาเนี่ยเขาก็โยนแม่นมากเลยนะครับแต่ว่ายังเชื่อว่ากองหลังเราถ้ามีสมาธิไม่ประกบหลวมก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ขึ้น เฮ้ยตายละโอ้โหอ่ะ <laughs> ได้เว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็มาดูภาพช้ากันครับว่าผมเนี่ยดีใจมากเลยลูกนี้ผมนึกว่าโดนใส่สกอร์แล้วโดนซ้ำสองรอบอะ แหม เนี่ยมงเน่งๆเลยนะครับฟึบฉลับนิดนึงแล้วเนี่ยเดียโก้ยิงเน่งๆอีกฉลับอีก ศิวกรใจเย็นมากได้ดีครับ เล่นแบบนี้ยื้อจนมันยิงจุดโทษเลยก็ได้ก็มันจะเริ่มท้ายเกมแล้วนะครับเหลืออีก10 นาทีแล้วก็เราต้องระวังลูกเซตพีซพวกนี้เขาโยนแม่นมากปัดเอาดีเว้ยไม่เป็นไรเอาชิปหายแล้วเวกเตอร์โอ้เด็ก อภิรักษ์ครับอภิรักษ์ปัดได้โอ้ตะคิวกินเลยครับ ดูภาพช้ามาดูภาพช้าโอ้ตื่นเต้นมากลูกนี้ ขอให้ยื้อไปจนยิงลูกโทษได้ผมว่า เป็นของเราแน่ สุดยอดนะครับลูกนี้ อภิรักษ์ปฏิกิริยาเร็วมาก สุดยอดสุดยอดชมเลยลูกนี้ชม สุดติ่งกระดิ่งแมว ก็ต้องระวังลูกพวกนี้ครับ ได้ไหม เอาพิธิวัฒน์ตัดบอลได้ยาวยาวมาพิธิวัฒน์วิ่งขึ้นมาวิ่ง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 จอนาตาเติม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 มาแล้วครับเห็นแล้วใจ โอ้บอลแรกไม่ดีอ่ะ มาดูจังหวะที่เราเกือบเสียประตูครับดีนะติดขาพิรักษ์นิดนึงแล้วก็ไม่มีตัวซ้ำครับ เยี่ยม บีจีก็บุกมาเอาลูกนี้ ได้ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ครับพิจิวัตรไปเลยครับลากยาวๆไปอ้าวสกิดอย่างนี้ต้องใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองกรรมการควักใบเหลืองมาแล้วครับ ตอนนี้พิจิวัตรมาเล่นกองกลางตัวรุกกันแล้วนะครับเต็มรูปแบบก็เป็นช่วงท้ายเกมครับเหลืออีกแค่ ไม่ถึง4 นาทีครับ ก็ตั้งรับวันนี้ออกเขาเติมเกมเร็ว เอานักเตะญี่ปุ่นโอ้ เสียสมาธิไปนิดเดียวเองครับ เอาใหม่เอาใหม่ยังมีเวลายังมีเวลา ต้องยอมลุกนี้เลยนะครับเพราะเขาทำชิ่งกันมานะดูนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยนะครับให้แล้วก็ไปแล้วก็คืนมาแล้วก็ยิง ด้วยปลายเกลือกนิดเดียวเองครับจิ้มมาเลยอ่ะ ลูกนี้ต้องยอม เฉือนได้ซ้ายอ่ะ มุมบดีดิกเลยอ่ะ บ้าบอมากลูกนี้ต้องยอม ก็ตอนนี้เราจะเล่นตั้งรับไม่ได้แล้วครับเอา กองหน้าส่งลงไปทั้งคู่เลยครับสมคิดก็ตัวลุกนะครับอภิรักษ์ อัครวินก็ตัวลุกแล้วครับเอาไปเติมเกมลุกแล้วก็ต้องแลกกับเขาละ ก็มาเรื่อยๆครับ ทำชิ่งมาจอนาตาลากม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 าลาก ได้ลูกตั้งเตะครับมีโอกาสลุ้นละก็สนุกการครับดีๆได้มง ตอนนี้ก็ทดเวลาไป4 นาทีครับเราก็ยังมีโอกาสนะครับต้องเล่นลูกโยนเข้าไปอัครวินก็มีละ ตั้งป้อมชิป วางบอลยังไงเอาวางบอลแม่นๆสมคิดเงยหน้าแล้วครับ อัครวิน2 เที่ยวแล้วครับยังไม่ตรงกรอบเอาอีกเอาอีกยังมีเวลาอยู่ ลูกนี้เสียดายนะครับอัครวินมงไม่ตรงกรอบแต่มงยากครับลูกนี้ต้องเช็ดไปข้างหลัง ก็อยู่ช่วงท้ายเกมแล้วก็เอา ไอเลโก้นี่ ยังถ่วงเวลาด้วยการเตะทิ้งอีกครับ ก็คือผมดูแล้วโดยรวมเนี่ยนะครับ ของเราเล่นดีแต่ว่าเราเสียดายจังหวะที่ศิวกรยิงไม่เข้านะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าแหม ไอ้หลายๆจังหวะโดยเฉพาะเรื่องจังหวะเอกนิษฐ์น่าจะได้ฟาวตรงใกล้กรอบเขตโทษแล้วจะได้ตั้งเตะนั่นกลับกรรมการไม่ให้ลูกนั้นน่ะ บ้ามากเลยแล้วผมดูอันเนี่ยตอนนี้กรรมการเป่าหมดเวลาแล้ว ถ้า บีจี เล่นได้แค่นี้ผมบอกได้เลยครับพอไปเตะในระดับเอเชียแชมเปี้ยนลีกแล้วต้องไปเจอทีมแบบที่เกาหลีที่ว่าเนี่ยนะอิชุนบุกไออะไรเนี่ย ผมรับรองได้ว่าพอไม่มีกรรมการไทยลีกไปช่วยเป่าเนี่ย บีจี ไปไม่เป็นนะครับไประดับเอเชียเนี่ย ก็ไม่ได้แช่งนะครับแค่นะตามนั้นปะ ไปเจอกันวันที่5ครับเตะในบ้านเจอกันหมดประการ นักเตะเราก็ต่อว่ากรรมการเล็กน้อยครับแต่ไม่เป็นไรอย่าไปยุ่งกับเขาเลย บอลแค่นี้ขอกันกินก็ได้เขาไม่ได้เป่าตามตาครับเป่าตามตังก็อย่างเงี้ยธรรมดาธรรมดาไป